บอกว่าชีอะห์เนี่ย ยังไงก็ทำไมครับ ไม่ตามละหมาดซุนนีโดยเด็ดขาด นี่ก็เป็นคำกล่าวหาที่ รุนแรงอีกข้อนึง ผมตอบง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องตอบด้วยหลักการด้วยหะดีษด้วย คำวินิจฉัยของบรรดาผู้รู้ชีอะห์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้การตามละหมาดเนี่ย ผมอยากถามพี่น้องมุสลิมในกรุงเทพที่เคย ละหมาดที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย พี่น้องเคยเห็น เจ้าหน้าที่สถานทูตอิหร่านนะครับ ที่เขามาทำนมาซใน ศูนย์กลางอิสลามในวันศุกร์ ถามว่าเจ้าหน้าที่ทูตอิหร่านเนี่ยเป็นชีอะห์หรือซุนนี เป็นชีอะห์ และเขาไปนมาซตามหลังซุนนีได้ไง ในกรณีนี้นะครับเขาไปทำนมาซตามหลังได้ยังไง เวลาเจ้าหน้าที่รัฐของเขา มาประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งบรรดาอุลามาของเขาครับอุลามาของเขา ใส่ชุดอุลามาเลยเนี่ย เวลาที่เขามาเยี่ยมมุสลิมในประเทศไทยที่ที่หนึ่งที่เขาไปเยี่ยมชมก็คือศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยและเขาจะไปร่วมละหมาดวันศุกร์ คนที่ไปละหมาดวันศุกร์นี่เป็นพยานได้เลยว่ามีชาวอิหร่านอุลามาชาวอิหร่านมาละหมาดวันศุกร์ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยไหม ถ้าไม่เชื่อนะไปถามอิหม่ามชาฟีอีนภากรดู ท่านอาจารย์ชาฟีเป็น พยานได้ ว่าเจ้าหน้าที่ทูตเหล่านี้ หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐอิสลามอิหร่านที่มาในประเทศไทยเวลาไปศูนย์กลางเนี่ยไปละหมาดตามหลังท่านไหม นี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่านี่คือการโกหกใส่ร้ายแนวทางชีอะห์